อรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าค่ะมื้อนี้เห็นก้อนเมฆ เห็นก้อนเมฆแต่เช้า ตายแล้วค่ะต้นลำไย โอมีแมนต้นทุเรียน นะคะ ด้านทิศตะวันออกมีก้อนเมฆ แล้วก็ด้านนี้มีเมฆ เป็นไปได้เป็นอย่างสูงว่าฝนนี้ <laughs> ว่าวันนี้ฝนอาจจะตกว่าผิดว่าถูก มื้อนี้มาตัดลำมันค่ะ พ่อยายสิงห์เป็นคนมัดเมื่อวานพ่อยายสิงห์มัดยังไม่หมด แต่สิงห์บอกว่ากำลังจะตายหมดแล้ว ทรงจะไม่รอดค่ะอันนี้ก็ได้ โอ้ คือจะเด็กซื้อกิน อย่างเดียวล่ะค่ะพี่น้อง หมักลำไยโอ้หมักทุเรียนนี่ <coughs> ในหัว บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ มัดลำมันเดี๋ยวลงไปตัดค่ะแม่แหลมลงไปตัด ทั้งตือ ลงไปตัดทั้งตือก็คือข้างล่างโน่นนะคะ ขึ้นมาจะตัดอีก ประมาณ2แถว3แถวหรือ4แถว แล้วแต่ความขยัน มัดไว้แบบนี้เลยค่ะนี่ มัดจุ่มๆไว้ก่อนเวลารถมาไถกะ ขยับออกมา หรือไม่ก็เดี๋ยวมาขนออกค่ะอยู่ใกล้ๆนี่ เอาไว้เฉพาะด้านข้างใน ด้านใกล้นี่เดี๋ยวตาสิงมัดหมดเราตัดเสร็จตอนบ่ายๆก็มาขนออก <coughs> วันนี้เหมือนครึ้มๆนะคะตอนเช้า มีเมฆมีอะไรด้วย ก้อนเมฆมาด้านนี้นี่มีโอกาสตกสูงมาก ก้อนเมฆมาด้านผาแอกเนี่ยค่ะ แต่ก่อนนี้ถ้ามาด้านอื่นน่ะถึงตกก็ตกไม่เยอะ ถ้ามาด้านผาแอก ก็มีโอกาสเยอะมากที่ฝนจะตก เพราะว่าแต่ละปีที่เราถอนมัน ฝนจะมาหำเรา ได้ยินไหมคะเสียงกาเวา ฟังเสียงกาเวาห้องนอนค้อนจับเจ้า ชีวิตของผู้เฒ่าโอ้ยังหลายเลย <coughs> พ่อใหญ่สิงยังไม่ได้มัดหลายเลยค่ะ ตัดเอาอีก2แถวพอ ปีที่แล้วนี่เอาไว้เยอะมากนะคะก็เหลือเยอะ เอาให้เขาก็ได้เป็นสวน ปีนี้ก็ว่าจะเอาไม่เอาไว้เยอะนะคะตัดไปตัดมาเยอะได้นี่ หลายนะคะเยอะ เยอะก็คือหลาย หลาย เอาไว้หลายคือเก่าฝั่งนี้ก็เก็บไว้จนว่า เอาไว้อะไรกันนักกันหนา มันเหนื่อยตัวเองด้วยนะคะ เอาไว้นี่ไม่ใช่ว่า เราไม่ได้ใช้แรง เราใช้แรงในการเก็บขนออกอีก แต่เอาไว้ก็เลือกค่ะ เลือกเอาแต่อันงามๆอันไหนน้อยก็บ่ต้องเอาเด้พ่อใหญ่สิงห์เอ้ย ฮะ เอาคอยซื้อคอยไม่ได้เอาอันน้อย อย่าดอกมัดเอามาไว้ มันแต่สิงห์บอกว่ามันไม่เป็นราคาไม่มีใครอยากได้ โน่นนะคะเหลือเยอะแยะค่ะละมันนะ ประกาศเพื่อจะได้ลำมัน1,809ที่เหลือนี่คือ89ทั้งหมดเลย เดี๋ยวรอดูนะคะระหว่างเหลืองสีมาดีแดง เหลืองสีก็คือพันธุ์ที่เราตัดแล้วนี่นะ กับ89อันไหนหัวใหญ่กว่ากัน สปุก ฝนละตกได้นี่ โอ้ยอะไรนี่ แม่เพิ่งบ่หือ แม่เพิ่งเด้อพ่อใหญ่ จะมาออกทีวีบ่ นี่นะคะงานเช้าวันนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวดูหน้าก่อน ตาตูบมากมาก ตาตูบ ไม่ได้ร้องไห้นะคะง่วงนอน ตาตูบเพราะง่วงนอน ตาตูบก็คือตาบวมอ้ายแม่เพิง อ้ายแม่เพิง อย่ามาตอมค่อยแหม นี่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 โอ้ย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  ไปไหม ว้าย ข่อยบ่แม่นเกสรน้ำหวานได้สิมาตอม มันจะตามมาทำไมนี่ ไปซะ ค่อยไม่อยากทำร้ายเจ้า ปีที่แล้วค่อยโดนมาเป็นเกือบร้อย ปีนี้จะมาเอาค่อยอีกบอกไม่ได้ นี่นะคะ งานเช้าวันนี้ ตัดละมันประกาศนะคะ ประกาศ ประกาศ ใครอยากได้ละมัน พันหัวใหญ่หัวโตมโหฬาร มีได้ที่นี่ นี่คือเราตัดเมื่อวานนะคะ เก่งมากนะคะ มีท็อปกับแม่แบม สามคนตัด ตาสิงไม่ได้ตัดนะคะ ตาสิงเป็นคนมัดอย่างเดียว คือเร็วมาก ท็อปกับแม่แบมนี่เร็วมาก ไฟสงบหมดทุกด้านแล้วนะคะ ผาเอก ภูเหล็กไฟ ภูป่าพาง ภูหลวงยังไม่มี วันนี้นะคะ ฝนจะตก สงบ ไม่มีควันไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอให้ฝนตกโปรยปรายมานะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะ งานเช้าของเรา สวัสดีค่ะ